สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV นะครับผมวันนี้พี่ก็พูดถึง โทเค็นหูแมวกลับมาแล้วครับ ไม่บั๊กแล้วครับ แล้วรับตรงไหนครบไหมยังไงไหมแล้วมันจะไปวันไหนอะไร ยังไงก็คลิปนี้มีคำตอบหมดเลยและทำการเลือก ทางด้านของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงการเลือกสัตว์เลี้ยงนะครับ ว่าตัวไหนดีจัดอันดับไว้ 5 อันดับนะครับ ที่น่าเล่นนะครับผมก็น่าเลี้ยงนั่นแหละน่าเล่นก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมโอเคไหม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ช่วงนี้มันเป็นกิจกรรมของ 4 Face นะครับผมก็คือ4 Face 4 Fast อะไรสักอย่างแหละเป็นของสตรีมเมอร์นะครับก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ห้องแต่งตัวนะครับ เข้าไปเช็คก่อนเลยว่ามีทั้งหมดกี่อันนะครับ ถ้ามีเท่าพี่คือปกตินะครับผมไม่ผิดปกตินะครับผมไม่ผิดปกติก็คือ 12 อันนะครับ แบบนี้นะครับผมซึ่งเมื่อตอนกลางวันมันบั๊กนะครับผมมันต้องเล่น 30 ตาถึงจะได้แล้วมันเยอะเกินไปใช่ไหม พี่พูดถึงโทเค็นรูปดาวกับโทเค็น booster ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยว่าจะเลือกตัวไหนดีและยังไงมันอยู่ตรงไหนอะไรโทเค็นหูแมวอยู่ตรงไหนมั่ง ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคมาก่อนอื่นนะครับ เข้าไปตรงข้อความนะครับ มันจะมีอยู่ให้รับนะครับ15 วันถ้าเกิดเกิน 15 วันก็ไม่ได้นะแต่กิจกรรมมันหมดประมาณ นี่แล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยตอนแรกมันให้เล่น 30 ตานะครับผม ไม่จำเป็นนะครับ เข้ามารับตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องรับตรงนี้ก่อนนะครับผมรับในข้อความก่อนนะครับ มี 4 อันนะครับผม มี 4 อันนะ แล้วก็บวกครั้งที่แล้วอีกก็ประมาณ 12 อันพอดีนะครับ ถือว่าปกตินะครับ แล้วก็เล่น 60 นาทีนะครับผมก็ล็อกอินด้วยนะครับ ก็บวกกันปุ๊บ มันก็จะเป็น 15 พอดีนะครับ ผมก็กดรับแบบพี่เลยนะครับ ผมไม่หายแล้วรอบนี้ไม่หายแล้วนะครับ ครบแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> กดรับมาเลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ โทเค็นรูปดาวดีกว่า15 พอดีเลยเห็นไหมถ้าใครครบตามนี้ครับเม้นมาบอกครบนะครับผมและแลกอะไรก็เม้นมาคุยกันนะครับ ว่าแลกแพนด้าเอยบินตันอะไรโทเค็นรูปดาวนะครับ พี่เนี่ยขอแนะนำนะครับ ให้เล่น ครบ 180 นาทีนะครับ หรือใครมี skin ปืนต่างๆ แล้วก็เล่น drop ลงมาได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มันจะมาวันไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ booster นะครับโทเค็นนะครับ booster speed นะก็คือเรียก booster แล้วกันโทเค็น booster แล้วกันเป็นโทเค็นรูปล้อนะครับ อย่าใช้นะครับ อย่าเพิ่งไปใช้มันนะครับ พี่ขอเตือนนะครับ ห้ามใช้นะครับผม ใช้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทีเดียวแลกรถให้มันครบ10พอดีนะครับผมแล้วมันอย่าเพิ่งไปแลกปืนนะครับ มันเป็นกับดักนะครับผม มันเป็นกับดักนะ อย่าเพิ่งไปแลก skin ปืนใช้นะครับผมมันเป็นกับดักนะ ให้รอมันครบ10อันแล้วเราค่อยแลก skin รถก่อน skin ปืนอย่าเพิ่งไปแลกนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะครับใครแลกไปแล้วก็พลาดเลยนะ โอเค เรามาเช็คนะครับ ตอนนี้มี 10ก็ได้ปืน 10 กล่องแล้ว แล้วก็นี่ก็ได้สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ กับโทเค็นหูแมว 15 อันนะครับผม มาครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและเราก็จะเลือกตัวไหนกันพี่ก็จัดอันดับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่นะเป็น สำหรับพี่นะครับผมก็คือหรือใครจะทำตามพี่ก็ได้ แต่พี่ก็ขอจัดอันดับไว้ให้นะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปเช็คนะครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้นี่เองนี่15 อันพอดีนะครับผม พี่จะจัดอันดับมาครับสำหรับที่มันขึ้นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคือมันไม่ได้แลกไม่ได้คือพี่มีแล้วนะครับผมมันจะตัดให้เลยนะครับผมอย่าเพิ่งไปแลกตัวเพชรนะครับผม มา เข้าเรื่องกันดีกว่าน้องคิดว่าน้องๆจะแลกตัวไหนดีครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็แล้วแต่ความสามารถและการเล่นของน้องและท่าทางหรือความชอบอะไรประมาณนี้แล้วก็บวกกับ skin ของสัตว์เลี้ยงที่เรามีด้วยนะครับผมก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับพี่นะครับพี่จะจัดอันดับไว้5อันดับครับซึ่งเป็นหลายสายเลยสายพันยาสายรักเพื่อนช่วยเพื่อนสายแบบมองเห็นศัตรูสายโจมตีไกลอะไรประมาณนี้นะครับผม มาครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเตรียมตัวนะครับผมพี่ให้1เลยนะครับสำหรับสายพันยานะครับผมก็คือไปบวกกับคาเพรานะครับมันชื่อคาเฟราหรือคาเฟราเพราอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ก็ลืมไปแล้วพี่มีอยู่ มันคือตัวนี้เลยนะครับผมนี่เวล6นะครับบวกกับตัวนี้พันยาทีเดียวนี่เกือบเต็มหลอดเลยนะครับผมพี่ให้อันนี้เป็นตัวที่1นะครับซึ่งความสามารถมันต่างจากแพนด้าแพนด้าต้องฆ่าก่อนจะได้10ป่ะอันนี้คือบวกไปเลยนะครับเมื่อพันยานะครับ ตัวที่2นะครับผมคือใครเอ่ยจัดไว้5อันดับนะครับต่อไปคือบินสตันนะครับโจมตีไกลนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับปืนนะครับเป็นการปาระเบิดนะครับมันจะดีนะโหมด rank 4v4 นะครับซึ่งเราอยู่ฐานแล้วก็ปาไปครึ่ง map แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ปาเป็นนะ คือมันดีนะครับผมสำหรับคนที่ปาระเบิดเป็นนะครับผมกดครึ่งกดเลข2แล้วปล่อยพี่เคยสอนมาหลายคลิปแล้วนะครับต่อไปครับสายที่มองเห็นศัตรูเวลาพันยาเมื่อโจมตีศัตรูปุ๊บแล้วศัตรูวิ่งหนีจุ๊บปุ๊บหายไปมันอยู่ไหนวะแล้วมันหนีไปพันยาปุ๊บเราจะเห็นนะครับสำหรับคนที่ชอบตัวนี้ก็เอาไปนะครับผมมี2สาย3สายแล้วนะ ก็คือแดงกินั่นเองนะครับเอาไปได้เลยนะครับซึ่งมี skin จากสี่จตุรเทพแรมเพจครั้งที่แล้วด้วยนะเป็นมังกรสีฟ้านะ ต่อไปครับ เป็นใครเอ่ยเป็นใครเอ่ยคิดเอานะครับผมก็คือ1 2 3 4แล้วต่อไปนะครับให้เป็นทางด้านของเพนกวินนะครับเบอร์4ลำดับที่4นะครับซึ่ง มันไม่จำเป็นในโหมด 4v4 นะครับเพราะเราสามารถซื้อ ice wall ได้นะครับผมแต่มันจำเป็นในโหมดทั่วไปนะครับซึ่งเราแบบหนีไปแล้วแบบไม่มี ice wall สู้กับศัตรูไม่มีตังค์ไม่มีเหรียญไปซื้อก็มันผลิต ice wall ให้ประมาณ 2-3 เม็ดนะครับหรือลูกนั่นเองนะครับผมก็จัดไว้อันดับที่4นะครับก็เป็น5ตัวนะครับต่อไปตัวสุดท้ายสำหรับคนที่รักเพื่อนมากกูจะชุบมึงมึงดาวแค่ไหนกูก็จะชุบนะครับผม เอาตัวนี้ไปเลย นี่เลยจับ กับเจ้ามูนี่นะครับผมมูนี่นะครับซึ่งจะลด damage จากการโจมตีของศัตรูในสถานะการกระทำไม่ว่าจะกินเห็ดซ่อมเห็ด ไอ้ซ่อมเกาะซ่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับการใช้ทุกอย่างนะครับหรือการชุบเพื่อนก็ตามสมมติโดนยิง20ก็ลดเหลือ9อะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะก็ประมาณนี้กับมูนี่ครับก็นี่ก็เป็นอันดับทั้งหมด5อันดับที่ดีๆเลยนะครับหรือใครชอบนาคน้อยก็เอาไปนะครับอันนี้พันยาจะได้ EP ถ้าไปบวกกับ A1 2 3 4 อะไรสักอย่างเนี่ยไอตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์นะก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรก็ช่วยกันคิดหน่อยหรือใครได้อะไรไปก็เม้นมาคุยกันหน่อยครับได้จิ้งจอกได้เดงกิอะไรประมาณนี้แต่พี่รู้สึกว่าพี่อยากได้จิ้งจอกไม่รู้เป็นอะไรวะ ขอแคปไว้หนึ่งทีแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวขอคิดก่อนนะอ่ะเอางี้ในร้านค้าอะไรแพงสุดพี่เอาตัวนั้นเลยโอเคไหมเดี๋ยวเข้าไปดูร้านค้ากันดีกว่านะครับจิ้งจอกมันน่าโดนนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรกับจิ้งจอกอยากได้ไง คือมี skin สีเหลืองไงมันเหมือนนารุโตะดีไงก็เลยอยากได้นะครับผมจะไปดูที่ร้านค้าดีกว่าว่าอะไรแพงที่สุดนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปึ๊บปึ๊บฮูหูอ่ะจิ้งจอกจริงๆด้วยพี่ว่าแล้ว299ที่เหลือ199นะครับก็กระโหลกกะลาปลากระป๋องไปเนาะโอเคจัดจิ้งจอกไปเลยนะครับผมกดโบ๊ะเข้าให้นั่นเป็นไงแล้ว โคตรเท่เยเค motherfucker ชั้นดีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แลกตัวไหนก็เม้นมาคุยกันได้นะครับว่าได้ตัวไหนมาบ้างครับผมโอเคจิ้งจอกก็เป็นสีนี้นะเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อมันหรือใครตั้งชื่อให้พี่ได้ก็ จัดมาเลยพี่จะตั้งให้เลยถ้าเกิดชื่อถูกใจพี่นะซึ่งจิ้งจอกพี่แม่งมี skin เยอะมาก เยอะบ้าเลยมีอยู่5 skin เนี่ยบวกกับเวล6ด้วยนะอ่ะนี่มี skin นี้ไงเลยชอบเหมือนแบบนารูโตะดีไงอะไรประมาณนี้อ้าวอาหารเยอะเกินอาหารมี228รออะไรนะครับ อัพไปให้ถึงเวลสุดท้ายเลยนี่กดเข้าไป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  อ่ะสำหรับแล้วแต่คนตัวเลือกนะครับก็พี่ก็พูดให้หมดแล้วก็สำหรับคนที่โจมตีไกลๆนะ ให้เอาบินสั้นนะ หรือใครที่รักเพื่อนก็เอาไอ้บุญมูนนี่นะหรือใครที่ชอบแบบจุกพันยาก็ใส่ไปกับแม็กซิมเนี่ยตัวเนี้ย โคตรเอาบอกเลยพันบุ๊บพันบุ๊บเลือดเด้งดึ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 งบวกอีก10นะเห็นไหมความสามารถเหมือนแพนด้าแต่แพนด้าต้องฆ่าก่อนนะถึงจะได้แต่นี่พันยาแล้วบวกเลยนะก็ดีไปและ skin สวยด้วยเป็น skin แบบเหมือนจิ้งจอกเก้าหางอะ ข้างนารุโตะไงข้างไง ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ พี่ขอเปลี่ยนเป็นบินสั้นหน่อยพี่ก็ใช้บินสั้นเหมือนเดิมแหละก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับและอย่าลืมตั้งชื่อมันให้พี่ด้วยนะครับจับกับ เจ้าจิ้งจอกเงินตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพี่จะพูดให้ฟังกับกิจกรรมที่กำลังจะเริ่มในต้นเดือนสิงหาคมนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือไอ้โทเค็นพวกนี้เก็บไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าทางด้านของนี่เลยกว่าซิ่งทะยานฝันนะครับ ตลอดช่วง 23 นะครับถึง 3 สิงหาก็จะเป็นโทเค็นให้เก็บอีกแล้วนะครับเพื่อไปแลกชุดอีกแล้วนะ ก็ฝากไว้เลยเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้โอเคไหมโอเคไหม ถ้าใครบอกโอเค เม้นมาเลยทำคลิปแยกทำคลิปแยก โอเคป่ะครับ ต่อไปนะครับ อีก 7 วัน login 7 วันได้บอร์ดแล้วก็ได้กระเป๋าอีก โอ้โห วันที่ 31 ถึง 1 สิงหานะครับ เล่นครบ 5 ตา แล้วก็ได้ skin ทางด้านของเดกิอีกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ booster นะครับ ห้ามใช้เด็ดขาดให้มันครบ 10 แล้วค่อยแลกนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็จะแลกตัวไหนก็แล้วแต่น้องๆนะครับผมว่าทุกตัวมันก็มีความสามารถของแต่ละตัวมันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเดงกิแพนด้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่เราชอบด้วย แต่ที่พี่พูดมาก็เป็นความชอบส่วนตัวของพี่นะครับ ใครจะชอบไม่เหมือนพี่ก็แล้วแต่จะไปเอาบินสตันแต่พี่ก็อยากให้เอาบินสตันเพราะพี่ชอบโจมตีไกลหรือใครจะชอบเดงกิมองเห็นศัตรูอะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาเคลียร์เรื่องโทเค็นหูแมวก็จบลงไป ในที่สุดหลังจากที่เราตามมาหลาย EP นะครับผมก็คือจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดซะหน่อยเป็นสีเหลืองๆให้เหมือนกับจิ้งจอก ซะหน่อยสีเหลือง ซึ่งคอบบ้ามันดีตรงที่มันเปลี่ยนสีได้ ก็มานี่เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมกับ Booster Speed นะครับผมแล้วก็โทเค็นรูปดาว